แล้วว่าอยู่ฐานนู้นกันเดียว
ครับ
มันจนไปเอา
แต่ว่า
จนไปจับเองกัน
แต่ว่าผมมันไม่ก็มันอยู่กับคนไอ้นี่มันไม่ดอนกับผมตัวนี้
ผมคืออย่านักเลี้ยงในลาด มาแต่ลาดปากต้นแต่ถึง
ผมไม่ได้ล็อกมันต่อไปผมจะล็อกจากมันพวกไว้นะต่อไปมันทีนี้จะได้การ
พูดไปนู่นเหม็น
เดินไปเลยนะตรงนี้ให้น้องก็ไปให้ตรงนี้ แต่ว่าไงน้อง เลยดิ
ตังเม มา โน่นั่งเลยน้อง
ไม่น้องไม่ใจน้ำมันเป็นป่า ปัดน้ำว่าอะไรว่า
ก็มันพลัดเลยเนี่ยรถมันพลิกอยู่ตานี่
มาตังเม
ไปเลยได้เหยียบได้
แต่ว่าการมามันแต่ว่ามันทำเพราะว่าไม่ได้อ่ะ เอาตังค์ไปนะผมซื้อนะแต่ว่านะ
เอาน้ำมารับนะ
มารับนะมารับนี่ มารับมาคนมารับมาคน พอไปใต้รู้รับมาคนเหรอ ครับผมมาแล้ว
แต่ว่าผมเข้าใจมาครับ
ครับ
ผมเข้าใจทุกเลยนะว่าครับ
เอาได้
ผมเข้าใจ
กว่าจะมีวันนี้ ฉันเริ่มต้นจากศูนย์ Honda Wing Center
รุ่นนี้น่าจะเหมาะคุณลูกค้านะครับ
สวย
ราคาถูกใจไหมครับ
ซื้อ
ทุกเรื่องมอเตอร์ไซค์เริ่มต้นจากศูนย์ Honda Wing Center
ซื้อที่ศูนย์ไม่เห็นแพงเลย